โอเค ตื่นเต้นอ่ะ
เอาเลยพี่
ตื่นเต้น <laughs> โอเค
พร้อมแล้วบอก
ทุกคนครับ กอล์ฟมาเยือนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโยนมือถือเปิดตัวกัน
โอ้โห เฮ้ย
ผมว่าเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์ตรงที่ว่าเราสามารถแข่งไปด้วยกันโดยที่ไม่มีผู้แพ้เลย
อืม อา
ทุกคน่แบบชนะในในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
เราคาดหวังไว้ยังไงกับมาราธอนแรกบ้าง
พูดในวิดีโอ <laughs> มันจะดูมันทำได้ไหมนะอันนี้เป้าตั้งเป้าไว้ก่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ ไม่เป็นไร
อยากได้ทับสี่อ่ะ
เชี่ย
และเรากำลังอยู่กับ Runner Journey episode กอล์ฟมาเยือนนะฮะมือถือเปิดตัวกัน
โอ้ เฮ้ย <laughs> โอเค ตอนแรก ตอนแรกพี่ก็กะจะเล่นมุกแบบว่าโยนรองเท้าแทนโยนมือถือ
อ๋อ
เฮ้ย ไอ้อันนี้ยัง ยังทำอยู่เหรอ พี่บุ๊ก
ยังทำอยู่ทำบ้างทำบ้าง
ล่าสุดไม่เห็นนะ
ถ้าเกิดคลิปเที่ยวจะไม่ค่อยได้ทำฮะ
ถ้าถ่ายกับสาวๆอะไรเงี้ย
แต่ถ้ารีวิวของก็จะโยนของที่รีวิว
เฮ้ย ตอน ถ้า ถ้ามีถ่ายกับสาวๆแบบเออ
ชวนพี่บ้าง
ใช่ <laughs> แล้วสาวๆก็วิ่งไหม
<laughs> ไม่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 เคยดีกว่าไม่เคยวิ่งกับ
อ่า
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคนทำงานด้วยแบบนอกรอบเท่าไหร่
อ๋อ ไม่นอกรอบใช่ไหม
เออ
โอเค <laughs> โอเค
<laughs> ใช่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 
ตัวจริงสูงมากเลยทุกคน
ครับ
นี่คือครั้งแรกที่เราเจอกัน
มีแต่คนบอกว่าดูตัวจริงสูงเพราะว่าผมหน้ากลมอ่ะแล้วพอมาอยู่ในกล้องกันเลยดูตัวเล็ก
อ่า จริงๆอะตัวจริงอะสูง ร้อยแปดสิบ ถูกป่ะ
ครับ
แปลว่าเหมาะกับการเล่นกีฬามากนะ
จริงเหรอส่วนสูงมีผลนะพี่
จริง จริง ส่วนสูงมีผลหนึ่งช่วงเก้าเนี่ยยาวกว่าเพื่อน แล้วก็วันนี้เราจะชวนกอล์ฟมาเยือน
อ่า
มาเยือน Runner Journey ก็จะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องวิ่งล้วนๆเลย
ครับ
อ่ะ
น่าจะเป็นมือใหม่คนแรกเลยไหมพี่คนอื่น
เรา ไม่ไม่ไม่
คนอื่นดูแบบโอ้เดี๋ยวไปครั้งก่อนดูส่งมาพี่เต๋าก็เป็นไอรอนแมนไปแล้ว
เฮ้ย พี่เต๋าเขาก็เริ่มจากเราเนี่ยแหละ
เออ
เริ่มเริ่มเหมือนกันทุกคน
เออ ครับ
พี่ว่าทุกคนเริ่มเหมือนก๊อฟ
ใช่
พี่ก็เลยอยากจะชวนก๊อฟคุยเพื่อให้ทุกคนอยากเริ่มเหมือนก๊อฟ
ใช่ผมว่ามาเพราะว่าจะได้เห็นว่าเออมันมือใหม่จากที่ไม่ออกกำลังกายเนี่ยมามาเริ่มออกมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้เนาะแชร์กัน
อ่า เอาเริ่มจากจุดเริ่มต้น
อืม
ทำไมอยู่ๆถึงมาวิ่ง เพราะพี่ก็เห็นก๊อฟในคลิปของพลอยนะ
อ่าใช่ใช่
อ่าที่อยู่ที่ เอ่อ พลอย พลอย พลอยสิรินะ ที่ฟูจิมาราธอน ตอนนั้นไปยืนข้างสนาม
อ๋อ
แต่ตอนนั้นยังไม่วิ่ง
อ๋อเออ เออเออใช่ผมผม
ใช่ไหม พี่จำได้
คลิปเดี๋ยวผมไปส่องผมไม่เคยดูเลยว่าผมไปโผล่อย่างนั้นได้ไงแต่ว่าผมไปถ่ายรูปภูเขาไฟฟูจิอยู่
โพโพ ใช่ ใช่
ใช่
แล้วพี่ก็อยากจะบอกว่า พี่อยากป้ายยาว่าสนามมาราธอนแรกของก๊อฟควรเป็นสนามฟูจิมาราธอน
ผมลงโตเกียวไปแล้วพี่
อ๋อเหรอ เฮ้ยลง
ใช่
ลงแล้วเหรอ
<laughs> ใช่
เดี๋ยวนะ
ได้โตเกียวปีเนี้ย
ที่ปีปีนี้เหรอ
ใช่
ชิบหาย
เออความชิบหายมาเยือน
วิ่ง วิ่งฮับ วิ่งฮับ
ฟูเลยพี่
ไม่ ไม่ วิ่งฮับ
ครับยังไม่เคยเลย
ฮายังไม่เคย
ใช่
วิ่ง สิบเค เท่าไหร่
สิบเค ตอนนี้ได้ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหกประมาณครับ
วิ่งมากี่เดือน เอางี้
อันนี้เดือนที่สาม
เฮ้ยอย่างนี้พี่พี่มีเรื่องเล่านิดนึง มีคนเคยดูคลิปพี่วิ่งโตเกียวมาราธอน
อืม
พี่วิ่งสองปีอะแล้วเขาดูตัวปีสองพันยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสามมั้ง
ครับ
แล้วเขาก็ไม่เคยวิ่งเพราะเขา search ว่าจะเที่ยวโตเกียวแล้วเขาไปเจอคลิปวิ่งโตเกียวมาราธอนเขาเลยสมัคร
อ๋อ แล้วได้
แล้วใช้เวลาหนึ่งปี
อา
ก็ไปวิ่งแล้วก็ไปเจอกัน ก๊อฟก็ใช้น่าจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งพอดีป่ะ
อ๋อ อา น่าจะไม่ถึงครับ
ที่จะไปถึง
น่าจะประมาณ
มีนา
แปด เดือน ประมาณ แปด เดือนจาก จากศูนย์เลยนะ
แปดเดือนจากศูนย์
ประมาณ แปดเดือน ใช่
เฮียขนลุก
แล้วเรา
ขนลุกนี่คือชิบหาย
น่าจะยากอยู่ แล้วเราอยากจบให้มันเวลาโอเคด้วย มีเป้าหมายว่าอยากซ้อมเพื่อให้มันแบบ เฮ้ย ไม่ใช่แค่จบ แต่อยากจบแบบที่เราไม่บาดเจ็บด้วย
อ่า
อยากแบบทำเวลาได้ด้วยนิดหน่อย อาจจะไม่ใช่เวลาที่มันเร็วมากขนาดนั้น แต่ก็ลองดูครับ
คือตอนแรกเงื้อมาจากที่บ้านผมเงื้อมาจากที่บ้านว่าเดี๋ยวกูจะป้ายยามัน เดี๋ยวกูจะป้ายยาฟูจิมาราธอนเป็นสนามแรกปรากฏว่า
ยังไงก็
นี่
<chuckles>
ไม่ทันแล้ว
ใช่ แต่ว่าฟูจิน่าลงมาก เพราะว่าเพราะว่าผมทำโปรเจกต์ฟูจิอยู่ใช่ไหม
ฟูจิน่าลงน่าลง
ฟูจิมาราธอนเนี่ยจริงๆที่พี่เห็นในคลิปก็คือผมไปถ่ายรูปฟูจิก็คืออยากถ่ายทุกอย่างฟูจิกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นต่างๆนะครับผมว่าวิ่งกับคนญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมอันหนึ่งที่แบบโอ้โหเขาเก่งกันมากเขาทำกันเรื่องปกติเลยก็เลยอยากถ่ายงานมาราธอนเนี่ยคู่กับฟูจิ
เออ เออ อืม อืมอืมอืม ซึ่งมันจะ complete มากเลยนะ
ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าสักวันหนึ่งตัวเองจะสนใจการวิ่งอันนี้
เออ
เลยนะในตอนนั้นนะครับ
เดี๋ยวนะโตเกียวมาราธอนแปลว่าลอตโต้ได้เหรอ
อ่ามีโพคาริพาไป
อ๋อโพคาริ
ครับ
โอ้สบายเฮ้ยเขาจัดหน้าเส้นเลย
ก็
แล้วก็โหลดอาหารอะไรเรียบร้อยเต็มที่
ลองดูครับ ก็น่าจะง่ายขึ้นเพราะมีผู้เชี่ยวชาญไปด้วยเขาอาจจะ
อ่า
เตรียมตัวได้ดีกว่า เพราะว่ารอบแรกผมยัง ยังไม่เคยมีรอบแรกเลย <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ ตอนนี้คือที่เราวิ่งมาเริ่ม สองสาม เดือนแล้วเนี่ย ก็เริ่มศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะ ดู ดูคลิปพี่ด้วย ดูคลิปหลายๆคน ดูทั้งแบบ เอ่อ ข้อมูลเยอะมาก
ดูดูคลิปพี่จากจากจากอะไรหมายถึงว่า
เฟซ YouTube ครับ เปิด YouTube search เดี๋ยวไปเจอ
search แล้วก็ไปเจอใช่ป่ะเจอคลิปไหนบ้าง
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ ถ้าอันล่าสุดที่ดูก็รองเท้า ASICS
พี่เต๋า อ๋อรองเท้า ASICS ไอโน
พี่เต๋าก็ดู แต่พี่เต๋า เออ รองเท้า ASICS ไอตัวนะ Novablast
เอ้ย Superblast ไอ Sonic Blast
เออ Sonic Blast กับ
กับ Megablast
กับ Megablast ใช่ใช่ใช่
ต้องต้องต้องเลือกสักคู่เลือกอะไรเล็งไว้ยัง
เออ ยังไม่เคยลอง Sonic แต่มี Megablast แล้ว
ชอบ Megablast ไหม
เออผมชอบนะ ผมว่ามันมั่นคงดี แล้วก็ยังแบบพอเร็วได้บ้างใช่ไหมครับ
กูว่ากู กูว่าได้ได้ตัวจี๊ดแห่งการวงการรีวิวเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนแล้ว
<laughs>
<laughs> ดูจากสำเนียงวิธีพูดอ่ะลองรีวิวดิไอ้ Megablast เรา
ไม่ยังเวลาคนถามผมว่าผมก็ยังไม่กล้าพูดเท่าไหร่เพราะยังยังไม่รู้ว่าอะไรดีกับอะไรเราเราเทียบมาไม่เยอะไงพี่
เฮ้ยเราก็
แต่แต่เท่าที่ลองนะมันรู้สึกว่า
เออ
มันไม่กลัวข้อเท้าพลิกอ่ะ
อ่า
มันมันใส่บางคู่แล้วมันจะแบบรู้สึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินเดินแล้วมันแบบเอออาจจะพลิกหน่อยไอ้ตัวเนี้ยรู้สึกมั่นคงดี
เออเออ
แต่ก็ไม่ได้ cushion เนอะมันมันมันก็ไม่ได้นุ่มมันรู้สึกมันมันยังมีความแข็งแข็งอยู่
อ่าอ่าอ่า ทุกคนครับเสร็จมันแน่นอน
ใช่ แต่ตอนนี้
มีมีมีไอเดียว่าจะทำ แต่พี่เห็นคลิปเอ่อทำ
คลิปคลิป reel คลิปสั้นเลยใช่ไหมครับ
อ่าแล้วก็รีวิวเกี่ยวกับเอ่อการวิ่งอะไร
ใช่ ทำหนุกๆพี่
เอ่อมีไอเดียจะทำไอ้นี่ไหมอ่า วิ่งไปถ่ายไปในโตเกียวมาราธอน อ่า
ลองลองลองตอนงาน เอซิก แล้วสิบโล
เป็นไง
<laughs> ท้อ ท้อมากเราไปกันได้ไงวะคือแบบแค่เดินแบบมันตอนที่มันหอบแล้วทุกคนเวลา
<laughs> เออ
heart rate มันไปโซนสี่โซนห้ามันไม่อยากพูดอะไรแล้วอ่ะ
เออ อ่าอ่า
ผมไม่เข้าใจเลยว่าเขาทำกันได้ยังไง
อ่าลองลองดู
เออสม
แล้วใช้นี้ป่ะ
ไม่อันนี้มันไม่เหนื่อยไงพี่สมมติ
แล้วใช้ไหนอะ
อ๋อเออหมายเออผมใช้
อ๋อหมายถึงเราต้องวิ่งถึงจะเหนื่อยใช่ไหม
เออคือเราไปแตะโซนสี่โซนห้าแล้วมันต้องมาพูดอย่างเงี้ยมันมันท้ออ่ะ
เป็นเรื่องเรื่องแบบเอ่อทุกข์ทรมานพอสมควร
เฮ้ยพี่ปกติเวลาเขาวิ่งมาราธอนนี้เขาจะไปโซนนั้นกันไหมหรือว่ามันจะจบจบแถวโซนสองโซนสามกัน
ไม่ไม่ ประมาณสาม
สามก็ยังไม่ได้เนาะ
เพราะว่าถ้า ถ้าสี่เนี่ยเราก็จะเจอ lactate เราก็จะแบบชนกำแพง
อ๋อมันจะระเบิด
อ่ามันก็จะแบบเคลียร์ lactate ไม่ไม่ไม่ถึง
อ๋อ
ไม่ทัน
แต่ผมวิ่ง สิบเค มันมันก็ควรไป
สิบสิบเก็สิบเคก็อัด all out เลย
อ๋อแปลว่ามันก็ไป
สี่ห้าได้เลย
แปลว่าการถือกล้องถ่ายตัวเองเนี่ยถ้าไป full มันจะมีโอกาสถึงถึงอ๋อโอเคโอเค
จะสบายกว่า จะสบายกว่า
โอเคแปลว่ามีความหวังในการถ่ายตัวเองมากขึ้น
เขาถึงบอกว่าวิ่ง full มันสบายกว่าวิ่ง สิบเค
อ่า
วิ่งห้า เค ยิ่งชิบหายหนัก
อ๋อคือมันต้องเอาเอาให้มันระเบิด
อ่า all out all out
อ่า
โอเค เราคุยกันจัดกระจายมากยังไม่ได้เข้าเรื่องเหรอ
ครับ อ่าต้องมีสารบัญให้คนดูให้หน่อย
เออเหตุใดทำไมถึงเริ่มต้นวิ่งเอางี้ก่อน
อ่า เหตุผลผมโคตรประหลาดพี่ผมผม
อ่าเดี๋ยวเรา เราเข้าไปงุน
ผมว่าไม่เหมือนชาวบ้านเลยพอผมบอกใครเขาจะงงๆนิดนึง ผมหาเกมเล่นเฉยๆ
ฮะ
ใช่
เราไม่เล่นตีกอล์ฟเล่นไอ้วินนิ่งอะไรเงี้ยไม่เล่นเหรอ
เออจริงๆคนชอบเล่นเกมมากครับดูประวัติผมจะแบบโอ้ยไปแข่งเกมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรา
เออ ดอทเออะไรใช่ไหม
เออเล่นหมดเลยเล่นจริงจังด้วยพี่แล้วแต่ว่า
เออ เออ
เรารู้สึกว่าคราวนี้เราอยากเปลี่ยนเกมมาเป็นออฟไลน์หน่อยเพราะรู้สึกว่า เกม
on ground
เออ
ออนไลน์เป็น on ground
มา on ground หน่อยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเกมกับงานที่เราทำอยู่อ่ะมันใช้ร่างกายในส่วนเดียวกันแล้วมันปวดผมปวดหลังเหมือนกันแบบผมนั่งนานๆแล้วมันปวดหลังมากเลยก็เลย
เออ เออ อ๋อ มันไม่ healthy
เออมันไม่ healthy ด้วยแล้วผมไม่ได้ออกกำลังกายอะไรมาเลยแล้วก็รู้สึกหลังๆ
อืมอืม
ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะแป๊บเดียวเหนื่อยอะไรเงี้ยครับก็เลย
อ่า อ่า
อ่ะเปลี่ยนเกมอันนี้มาเป็นเกมวิ่งแทน แล้วผมว่ามันสนุกตรงที่ว่าทุกอย่างมัน stat มากเลยอะวิ่งอะ
มันมี Data
ใช่มันมี Data ที่ละเอียดมาก
แปลว่าเราเป็นคนชอบ
ว่า
Data
ใช่เพราะว่าผมผมผมอาจจะไม่ได้ชอบ Data แต่ผมชอบรู้ว่าตัวเอง พัฒนาขึ้นแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ย
วัดผลได้
วัดผลได้ใช่ใช่ใช่แบบว่าว่าแบบรู้ว่าวันนี้เราเก่งขึ้นกว่าเมื่อวานใช่แล้วไอ้นี้มันชัดเจนมากเลยวิ่งมันแบบ
อ่า เมื่อวานอืม
อ๋อมันสนุกตรงนี้นี่เองแล้วแต่ก่อนผมไม่สนุกเลยผมพยายามวิ่งมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วพี่
เออ นี่นี่กี่เดือนที่ผ่านมา
อันนี้สามเดือนละเป็น
สามเดือน
สามเดือนกว่า
จากเห็นบอกว่าเพจแปดเพจเก้า
โอ้ตอนแรกๆนี่สิบก็มีนะถ้าเกิดแบบ
สิบเคเนี่ยนะ
สิบเออ โอ้ถ้า เท็น เค ไม่ได้วันแรกๆไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
วันแรกๆผมได้สามโลเอง
แปลว่าเราก็จากศูนย์เลยดิ
จากศูนย์เลยครับศูนย์แบบศูนย์จริงๆอ่ะคือ เออถ้าเกิดเป็นวิ่งไงแบบตอนสมัยเรียนผมก็จะแบบมีกีฬามีพละอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมคือคนที่ท้ายสุดอะแพ้ผู้หญิงด้วย <laughs> แบบแบบห่วยมาก
แต่ปัจจุบัน พี บี คือห้าสิบเจ็ด
ห้าห้าสิบเจ็ดครับของสิบเค
ห้าสิบเจ็ด สิบ เค อ่า สิบ เค กี่ครั้งละ
ครั้งเดียวเลย
โอ้โหทุกคน คือคือรูปก๊อปรูปนั้นถูกป่ะที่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 เราทักกันคุยกัน
ใช่ใช่ใช่เองาน ASICS อะพี่ ใช่
นั่นคือ สิบ เค แรกเปิดซิง แล้วจะไป half ไหม
ไป half
ต้องไป half อยู่แล้วถูกป่ะ
ไป half ครับ เอที
เออ
เอ็ม
เอ ที เอ็ม วันที่
สามสิบเดือนหน้า
ทันไหม
November November
ทันไหม
เอ่อเอ่อทันไหมคือยังไงพี่
ซ้อมทันไหม
คิดว่าจบได้แต่ว่าอยาก sub สอง
อ๋ออยาก sub สองด้วยทุกคน
ใช่
sub สองซึ่งมันก็คือห้าสี่ศูนย์ pace ห้าสี่ศูนย์
ใช่ก็กะว่า safe safe จะลองห้าสามศูนย์ครับเพราะว่ายัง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 หยิบน้ำไม่คล่องยังแบบกินเจลอะไรมันยังมั่วซั่วอยู่ก็ต้องเผื่อหน่อยก็เลยกะว่าห้าสามศูนย์แล้วกันลองดู
ห้าสามศูนย์ อ่า ก็เดือนอะไรนะ
เดือนพฤศจิกาครับ
พฤศจิกาแล้วก็ธันวาก็ซ้อมมกราก็ซ้อมแล้วก็
เดือนหน้า ใช่
มีนา
มีนา
มีนาถึงจะฟูล
มีนาหนึ่งหนึ่งมีนาเลยก็แทบจะแบบปลายกุมภา
เราซ้อมยังไงเราใช้ใช้ความเป็นเด็กเนิร์ดของเราซ้อม
ใช่เออใช่ก็ไปดู YouTube เยอะครับเป็นแบบคนโตมากับ
อ่า
YouTube เนาะแล้วก็ดูตามคลิปต่างๆแล้วก็เอ่อก็วางตารางค่อนข้างค่อนข้างเยอะเหมือนกันซ้อมผมซ้อมประมาณห้าถึงหกวัน
อ่า ห้าถึงหกวัน
ใช่ก็จันทร์พุธศุกร์ก็จะเป็น easy ครับ
โหนี่สุดยอดนี่นี่คือเหมือนเราคุยกับโค้ชเลยนะโอเคเดี๋ยวนะแล้วเราเอาเอาเอาตารางจากใคร
วัน <laughs> เอ่อเอาผสมผสมกันมีผมไปลงโค้ชเดี่ยวด้วย
ChatGPT อ๋อโค้ชเดียวโอ้มั่นใจแล้วจบจบ
ใช่ จบแล้วเหรอ
จบชัวร์แน่นอน
นะโอเค
อ่ะวันจันทร์
จันทร์เป็น easy จันทร์พุธศุกร์เป็น easy หมดเลย
easy และ pace อะไร
เอ่อตอนนี้หกจุดสามครับ
หกจุดสาม
จุดสามถึงเจ็ดอะไรเงี้ยประมาณนี้
สามโอเควันอังคาร
อังคารเป็น tempo
โป้
แต่ก็จะดูไอ้ใช้ Runna ด้วยในแอปอ่ะพี่เออมามาแบบเผื่อแก้เบื่อเออ
อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็วันพฤหัสเป็นลง court interval
โอ้โหจริงจังว่ะลงคอร์ดกี่ทีแล้วเนี่ยชีวิตเนี้ย
ใช่ เอ่อน่าจะสี่ห้าครั้งครับประมาณนั้นสี่ครั้ง
กับโค้ชเดียว
ใช่ใช่ใช่รู้สึกสนุกมี community อ่ะ
อ่า
เหมือนแบบไปลงคอร์ดแล้วแบบทุกคนแบบตั้งใจในสิ่งเดียวกันแล้วมันวันแรกจำได้ว่าท้อมากวันแรกวิ่งแล้วแบบโอ้เหนื่อยอะไรขนาดนั้นเออ
มันพากันไป
แล้ววันที่สองก็ยังเหนื่อยอยู่ดี <laughs> เหมือนมันทุกทุกวันคือวันวันที่เหนื่อยเนาะ interval
โอเค เออ แล้ววัน
วันเสาร์หยุด
เดี๋ยวนะเราเราวันอะไรวะวันพุธแล้วใช่ไหม
พุธแล้วพฤหัสเป็น interval
วันพฤหัส interval ศุกร์
ศุกร์เป็น easy ต่อ
อีก easy
แล้ววันเสาร์หยุดครับ
วันอาทิตย์
วันศุกร์ก็จะพยายาม weight ด้วยเพื่อเสาร์ได้หยุด
อ่า อ่า
แล้ววันอาทิตย์เป็น long run
ลง run กี่โลละช่วงนี้
ตอนนี้สิบเจ็ดครับ
ว้าว
พยายามไม่ให้เกินสิบเจ็ด
คุณวิ่งสิบเจ็ดคุณแบบว่าจบ strong ไหมจบแบบ finish strong ไหม
โอเคอยู่นะโอเคครับตอนนี้สิบเจ็ดวิ่งวิ่งมาหกจุดสามครับ
เฮ้ยแปลว่าสามเดือนคุณวิ่งสิบเจ็ดโลได้แล้วแปลว่า
แต่มีแต่มีพักกินน้ำนะเออ
เฮ้ยไม่เป็นไร แปลว่ามีพื้นฐานจากเล่นกีฬาเล่นบาสอะไรเงี้ยเหรอ
โอ้ถ้า
เล่นบาสไหม
ถ้านับเมื่อสิบห้าปีที่แล้วไม่น่าหยุดกับไม่น่าเหยื่อเหลือมานะแต่ก่อนตอนเด็กๆเคยเล่นแบบเล่นยี่งอกเล่นบาสเล่นเทนนิสเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคเราไม่นับแล้วกันแปลว่า แปลว่าเรามีความตั้งใจแหละ
ตั้งใจตั้งใจมากเลยเพราะว่า
อืม
ผมเป็นคนเสพติดกับทีละอย่างสมมติว่าเราถ่ายรูปเราก็จะบ้าถ่ายรูปเป็นช่วงนึงเรามาเล่นเกมเราก็จะบ้าเล่นเกมใช่ไหมแบบโอ้โห achievement เต็มทุกอย่างอะไรเงี้ยพอวิ่งเนี่ยเราก็เลยลองดูว่าถ้าเราบ้าไปสายนี้จะเป็นยังไงบ้างก็เลยสนุกดีครับ
อืม ก็เขาเรียกว่า deep deep มากเลยช่วงนี้
พยายามดีกว่าแต่ก็พยายามศึกษาเรื่อยๆครับ
เอ่อเรามี นักวิ่งในใจไหมนักวิ่งในดวงใจ
ยังไม่มีเลยครับเพราะว่า ไม่ค่อยรู้ข้อมูล
โค้ชโค้ชเดียวโค้ชเดียว
โค้ชเดี่ยวอ่ะโค้ชเดี่ยวโค้ชเดี่ยวโค้ชเดี่ยวคือนักวิ่งในดวงใจผมครับโค้ชเดี่ยวคือนักวิ่งในดวงใจผมครับ
โอเค <laughs> จะได้ไม่โดนซ่อมเยอะ
เห็นแกแปะครบทุกอะไรครบทุก major เลยเนาะโค้ชเดี่ยวโอ้โหโหดมาก
เออเออโค้ชเดียว แล้วก็เป็นคนที่วิ่งเร็วที่สุดสถิติดีที่สุดที่จบคนไทยที่จบครบ
โอ้โหผมเพิ่งรู้นะเนี่ยโค้ช
ไปไปอวยยศได้
ได้
โอเคแปลว่าเราก็มีเป้าหมายมาราธอนแล้วตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างมันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนทำให้เราดีขึ้นยังไงการวิ่ง
อ่าสดชื่นขึ้นระหว่างวันอันนี้ที่รู้สึกได้นะครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าผมมีเวลาเยอะขึ้นหรือมีเวลาน้อยลงในการสดชื่นนั้นเพราะว่า
เออ
เวลาที่เรา ได้เพิ่มมาเราเอาไปลงกับวิ่งด้วย
อ่า
ก็คือแบบเหมือนว่าต้องแบ่งเวลารับผิดชอบกับการวิ่งของเราด้วยเพราะเราซ้อมจริงจังมากแล้วการแบบ ผมว่าวิ่งไม่ได้เป็นกีฬาที่ฟรีขนาดนั้นเพราะมันต้องเดินทางมามาสนามมีการวางแผนเอ่อคอสของเราไม่ใช่แค่เงินนะมันเป็นเรื่องของเวลาด้วย
อืม อืม อืม
ใช้เพราะว่าวิ่งทีหนึ่งยิ่ง long run เนี้ยผม เดินทาง แบบบางทีก็ชั่วโมงนึงกลับอีกชั่วโมงนึงวิ่งสองชั่วโมงว่าปาเป็นสี่ชั่วโมงแล้วอ่ะเออแต่ว่าก็พยายามทำให้มันต่อเนื่องที่สุดให้ได้
แล้วมันไปส่งเสริมหรือมันไปเอ่อรบกวนอาชีพเราไหมหรือว่า
อ่า
มันยังไง
ทั้งสองเลยครับรบกวนคือต้องแบ่งเวลาแต่ส่งเสริมอ่ะทำให้
อืม
ผมว่ามัน fresh ขึ้นยิ่งบางทีเรามีก้อนบางความคิดในหัวเวลาทำงานมา
อืม อืม
การออกกำลังกายมันเหมือนทำให้ก้อนเหล่านั้นมันมันถูกจัดเรียงในพื้นที่ที่มันถูกต้องขึ้น
อืม
แล้วมันมันจะรู้สึกว่ามัน ได้ไอเดียใหม่ๆจากการการที่เราวิ่งอยู่ครับบางทีวิ่งมาอาจจะอยู่กับตัวเองนะพอเราวิ่งถึงจุดๆหนึ่งมันจะลอยๆอ่ะมันเหมือน
อืม โฟล
เออเหมือนคล้ายๆดำน้ำหรือเปล่าที่มันอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็ความคิดก็จะลอยมาหาเรา
อ่า
<laughs> ว่าฟังดูมโนมโนหน่อยนะ แต่ว่าก็รู้สึกประมาณนั้น
มีไหมแบบวิ่งวิ่งอยู่แล้วแบบได้ไอเดียแล้วก็จดพูดในโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่จะพยายามจำก็จะลืมบ้างแต่
อืม
ที่บอกว่าจดนี่ควรควรจดแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ในสภาพที่มันไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ฮะ
ใช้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  record
อ่าเออปกติผมก็วิ่งพร้อมมือถืออยู่แล้วเพราะว่าต้องแบบฟังเพลงฟังอะไร
เออ มันจะมันจะได้ไอเดียนู่นนี่ขึ้นมาโอเคก็แปลว่าเราจะรอเชียร์กอล์ฟเนาะสำหรับมาราธอนแรกเราคาดหวังไว้ยังไงกับมาราธอนแรกบ้างอืม
พูดในวิดีโอ <laughs> มันจะดูมันทำได้ไหมนะอันนี้เป้าตั้งเป้าไว้ก่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออไม่เป็นไร
อยากได้ sub สี่อ่ะ
เชี่ยโอ้โห
ลองลองพี่ลอง
เป็นคนเด็กเด็กเนิร์ดว่ะ
ก็ลองลองดูว่าแบบ
เฮีย สุดยอด
ไหนๆไปแล้วอะ
เออ
แต่ก็ถ้าไม่สี่ก็คงสี่ครึ่งอะไรเงี้ยแล้วค่อยๆถอย
คือ ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราสี่สี่ไว้ก่อน
เราเราสี่ไปก่อนแล้วขอให้มีความตั้งใจได้ไม่ได้มันเป็นที่ที่หลังแต่ไอ้ความระหว่างทางเนี่ยที่เราจะไปตรงนั้นเนี่ยนี่จะเปลี่ยนเรา เคยเคยมีคำพูดว่า มาราธอนน่ะมันเปลี่ยนชีวิตอ่ะ มัน มันทำเรารู้สึกถึงคำนี้หรือยัง
เริ่มเริ่มรู้สึก ว่าตัวเองไม่คิดว่าตัวเองทำได้ในหลายๆอย่างแต่มันพอถึงจุดที่มัน ทำได้แล้วมันก็ เออมันก็ได้แล้วนี่หว่าแล้วพอได้มันก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนว่าเราต้องเชื่อใน process อะครับเราบางทีเราเราไม่สามารถ ไปถึง goal ได้ทันทีอะเออการการที่เราเชื่อในสิ่งที่เขาเหมือนสั่งสมกันมาแล้วเราไปเสพข้อมูลมามันก็คือเชื่อในสิ่งนั้นแล้ว
อืม อืม
เส้นชัยมันก็จะค่อยๆมาหาเราเองผมผมเชื่ออย่างนั้นก็เลยตั้งเป้าไว้อย่างนั้นไว้
อืม เห็นบอกว่ามาวันนี้ก็อยากจะมาแบบเหมือน อยากจะมาชวนคนด้วยอยากจะบอกคนว่าเอ้ยไม่เคยวิ่งเหมือนผมเนี่ยผมก็จะลงมาราธอนอยากจะชวนคนที่ดูว่ายังไงบ้าง
เออผมว่า อยากให้มาลองลองวิ่งกันเพราะว่าจริงๆหลายๆคนที่แบบที่ผมเจอเป็นเพื่อนผมอ่ะมาวิ่งเราไม่ชอบวิ่งเพราะว่าส่วนใหญ่จะวิ่งเร็วไปอาจจะไม่รู้จักเพสตัวเองเนาะแล้วไอ้พวกนี้มันไม่มีใครอธิบายเราไม่รู้ว่าเพราะเห็นเราเพื่อนวิ่งใช่ไหมแล้วเราก็ไปวิ่งบ้างทำไมเหนื่อยจังวะหอบแล้วก็เอ้ยคนอื่นเขาวิ่งกันเป็นหลายๆโลแล้วเราเพิ่งมาแล้วเฮ้ยเราทำไม่ได้ว่ะแล้วก็ท้อวันต่อไปไม่มาละ
อ่า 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 อืม
เออถ้าเกิดเรารู้จักเพสตัวเองก่อนผมว่ายอมช้าหน่อยช่วงแรกแล้วแล้วเพื่อนที่ไปต้องเข้าใจกับเขาด้วยนะต้องยอมวิ่งช้ากับเพื่อนเพื่อให้มันมันรู้สึกว่าเราไปด้วยกัน
อืม อ่า อ่า
แล้วก็ จบไปพร้อมๆกันอ่ะในแต่ละวันว่าอาจจะเป็นวัน easy ของเขาก็ได้มันตรงกับวันที่เราวิ่งเร็วหน่อยของเราอะไรเงี้ยมามาจบกันแล้วผมว่าเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์ตรงที่ว่า
อืม
เราสามารถแข่งไปด้วยกันโดยที่ไม่มีผู้แพ้เลย
อืม อ่า
ทุกคนแบบชนะในในสิ่งที่ตัวเองต้องการมามาวิ่งในวันนั้นๆน่ะแล้วแค่วันธรรมดาก็ถือว่าวันเป็นชนะของวันนั้นแล้วมอวินในแต่ละวันอ่ะรู้สึกสดชื่นขึ้นในแต่ละวันด้วยก็คือเราทำงาน
อืม
ได้ดีขึ้นเพราะตอนเช้าเราวิ่งมารู้สึกว่าเราสำสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยเออก็ มีเสร็จก็กินกาแฟต่อรู้สึกว่า เวลาเยอะขึ้นด้วย
อืม
เราวิ่งก็วิ่งเช้าพี่ตื่นตีห้ามาวิ่งอ่ะ ผมไม่เห็นภาพตัวเองตื่นตีตีห้ามาวิ่งเลยนะ
ปก ปกติคนทำงานแบบเบื้องหลังเนี่ยเบื้องกล้องเกิ้งอะไรเงี้ยเขาจะแบบสายนกฮูกอ่ะใช่ไหม
ใช่
เมื่อก่อนนอนกี่โมงแล้วก็ตื่นกี่โมง
เออต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการนอน เพราะว่าทุกอย่างที่ผมทำผมทำเพื่อวิ่งใช่ไหมพี่
อ่า
แต่ก่อนผมก็ต้องนอนเละเทะมากนอนตีสองตีสามตื่นเอ่อถ้าเกิดช่วงแย่ๆหน่อยก็ตื่นสิบเอ็ดโมงใช่ป่ะ
อ่า
พอวิ่งเนี่ย นอกจากจัดตารางวิ่งแล้วอ่ะผมต้องจัดตารางนอนตัวเองด้วยพอรู้สึกว่าอุตส่าห์เหนื่อยมาการ recovery ก็สำคัญมันเหมือนเป็นโปรแกรมซ้อมก็ก็เลยต้องนอนผมพยายามนอนเที่ยงคืนตื่นแปดโมงเจ็ดโมง
อ่า อ่า อืม
แล้วนอกจากวัน long run ที่ต้องตื่นเช้าหน่อยครับ
สุดท้ายนิยามตัวเองว่าเป็นยังเป็นนักวิ่งหรือยัง
ไม่ไม่รู้ว่าคนตีความยังไง ก็คนคนชอบวิ่งแล้วกันพี่ง่ายกว่า
อืมเป็นคนชอบวิ่ง
เออ ผมว่าไอ้คำพวกเนี้ย ถ้าเกิดคนที่มองมองคำนี้เป็นคำศักดิ์สิทธิ์มันจะเริ่มแปลกๆนิดนึงเหมือนคำว่าช่างภาพอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เออจะแบบว่าว่าเมื่อไหร่ถึงเรียกว่าตัวเองเป็นช่างภาพเมื่อไหร่ถึงเรียกว่าตัวเองเป็นนักวิ่ง คือสำหรับผมผม humble ตัวเองไว้ก่อนมันจะได้ไม่คนจะได้ไม่หมั่นใจมากแต่สำหรับผมผมว่าทุกคนสามารถเรียกตัวเองว่าเป็นนักวิ่งได้แค่เริ่มชอบมันก็เป็นนักวิ่งได้ละ
อย่างน้อยที่สุดเราก็ตอนนี้เราก็เป็นนักชอบวิ่ง
นักชอบวิ่งไว้ก่อน
นักชอบวิ่งนี่คือกอล์ฟมาเยือน Runner Journey
เย่ ขอบคุณครับ
ให้พูดคุณกำลังชม Runner Journey
คุณกำลังชม Runner Journey
เย
เย่
้ ทุกคนครับคุณกำลังอยู่กับ Runner
Journey
และกอล์ฟมาเยือน
เย่